พลาดไม่ได้ เขตนี้ก็เขตทุเรียนดัง อ้าว
กรอบแล้วนี่ทุกแล้วนี่
เป็นอยู่บ่ เบิ่งเป็นอยู่บ่
สุกหมดแล้วนี่
ก็มาลุกเลยนะก็ก็
เอาเอายังมากินแน่
เห็นไหม
แม่คะ
แจกของเสร็จ
เสียงฟ้าผ่าฝนจะตก คิดจังสี่ แม่งจะบ่ตกใจ
แจกของเสร็จได้ยินเสียงตุ้ม
แต่ว่าไปถึงบ้านกินได้เลยอย่างเงี้ย แต่ว่ารอกี่วัน
ฮะ
อะอ๋อไม่เป็นไรค่ะเอาเอา ว่าจะ
ตะกี้คือ
ได้ได้ได้ค่ะ
เอาวันนี้ครับ
เสียงไข่บึ้ม
ไม่ไม่ของใครเอาเอานี้เลย
ฝั่งเราไป ฝั่งเราส่งไป
กินทั้งรถก็บ่ได้อีก
อ่ะ
ได้ไป
บ่ได้
พี่เสือต้องเปิด
ข้าวเหรอ
นี่ค่ะนี่เดียนี่นี่นี่คนบ่กินนี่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 
กระจก
หืม
คนเหม็นแห้งเลยนี่น่ะ
จ้ะคิดเลยค่ะแม่หนู
ก็ไว้ข้างหลังไง
ไม่กินในรถไม่ได้ไง
อ๋อรถรถรถพี่นุวัฒน์ไงอ้าวไปไหนแล้วอ่ะนู่นเหรอ
จ้าจ้า
<laughs>
อันนี้ของภูเขาไฟเหรอแม่
ไปชุมพรครับ
คุณพ่อ
ครับผม
อ๋อ
อ๋อพันธุ์ชุมพรมาปลูกอยู่ที่นี่
ฟ้าผ่าแต่ฝนจะตกแห้งหรือเปล่า
<laughs>
เสียงฟ้าผ่า
เราเสร็จภารกิจพอดีเราต้องออกพื้นที่เลยแล้ว
อะไรกินได้อะไรกินได้
เสียงฟ้าผ่า ก็บ่เห็นว่ามีครึ้มฝนจะตกนี่นะ
ไหนพอดีอันนี้ไม่พอดีบอก
สองรอบ
แม่ฟ้าเปิดแจงจางปางโอ้ย
ก็ต้องครึ้มนู่นน่ะ
อย่ามาหยอกกัน
เอออันนี้เหมือนจะเหลืองเหลือง
ฟ้าผ่า อ่ะ
เรา
นั่น
เห็นไหมฟ้าผ่า
เหลือง เราอยากกินนี่เลย
เปียงเปียงอยู่
โอ้เสียงมาทีมากเลยนะฮะ
ใช่
อันนี้ซุกนี่ลุง
อ่า
อันนี้ของไอ้ลุงอ่ะ
โอ้โห
ได้ ไม่ฟ้าผ่าเลยยังไง
มันกี่โลเนี่ย
ไปฟ้าไปเถอะ
ฮะ
เดี๋ยวฝนมามันขับรถลำบาก
ผ่าผ่าเลยไหม อันนี้มันสุกไหมเนี่ย
อ่ะแม่แม่เคาะดูสิอันนี้เคาะสิอันนี้สุกไหม
นี่ต้องเคาะแล้วผมเคาะไม่เป็นเนาะ
เออหนูเคาะไม่เป็นนะ
โอ้ผม พอผมเคาะเป็นผมก็เป็นพ่อค้าแล้วเนาะ
ไม่บอก
ได้บอสนี่
ปอกเลยปอกเลย
ฮะ โอ้ยังไม่สุก
เออเนาะรวมทั้งหมด
แอบนะ
ฮะ
เหลืองมาดิยังไม่สุกอยู่
ของหนูสองลูกสองลูก
ต้องฝ่าไปนะ
จ้าค่ะ
เออมันที่แท้นะ
ฝ่าฝ่าพาฝ่าพาดูขนาดนี้
โอ้ยเพื่อนยังไม่กลัวเลย
อันนี้แม่บอกว่าเท่าไหร่นะสองร้อย
เพื่อนอยู่พื้นที่มันยังไม่กลัวเลย
เรารวมกันเลยเนาะ
บอกว่าฝนตกขับรถยากนะ
พูดเลยแม่
เอาไปขึ้นคันนู้นก็ได้เรื่องไหนเขาจอดได้เขาก็จอดซื้อตามเราเลย
สี่ร้อยเก้าสิบ
เขาโมโหหิวแล้ว คนบนรถผม
แม่มีมี มีมี โอน
สั่งน้ำเปล่า
โอนโอน
สั่งน้ำเปล่ามาไหม เอ้ย เอาเอาเงินมาทำต้องเอาไปจ่ายเพิ่น เท่าไหร่นะครับตัวนี้แม่
แม่ใส่ถุงให้หนูเลย
เก้าสิบ
แม่ใส่ถุงนี้
สองร้อยสองร้อย สองร้อย จ้าร้อยเก้าสิบบาทเองนี่
ทกสบอก ทกส
เนี่ย โอ
ทก้สอยู่ตรง
ย แบงค์โอ้ นี่บาทนั่นครับ
กี่ลูกเนี่ยร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบเหรอ
อืมเมื่อกี้กินได้กี่ลูก
ลูกเดียวนั่นแหละร้อยเก้าสิบ
อ๋อลูกนี้
เพื่อนอยากให้ซื้อด้วยนี่มันเรื่องสูง
ใหญ่มาก
เสียงเครื่องบินหรือเปล่า เอฟ สิบหก
ห้าโล
แล้วหาโลก
โบโบ
ไม่แพง
โบ
ห้าโลเท่าไหร่นะ เจ็ดห้าสามห้าสามร้อยห้าสิบ
เจ็ดห้าสามห้า
เมื่อกี้ซื้อสองลูก
ไปได้บาทคือรถไปได้บาทนี่ คนอยู่นี่แล้วจะซวยในใจ
ช่วยเห็นอยู่ มันก็ออก
เพิ่นขึ้นบ่ออกบ่ไผ ไอ้ให้เดาให้เดา
คนหนาค่ายเรือครับจะได้หุ่นจักนะเถอะ
ยังไงก็คือ
ลุง ลุง
เอออยู่
ลุงพล
เออแม่น อยู่บ้านพี่น้องกับเพิ่นกับอันนั้นลูกกับอาน่ะเพิ่นก็อยู่บ้านเดียวกันกับ
อ๋อ
เอาพี่ไม่ผ่าผมเลยบอกไอ้ผมพาแม่ให้ครับ
กิน สิกินเลย
ผ่าผ่ากลีบ
ไปแกะ ไปแกะไปกินเลย
พี่ แกกินบนรถเนาะอันนี้สามร้อยห้าสิบนี่ ได้ป่ะถูกป่ะเจ็ดห้าสามห้านะ
เอ้ย เออดีใจใหญ่เลยมีคนมาซื้อทุเรียน
พี่ตำรวจน้อย
เอาพี่แอนจ่ายแล้วป่ะ
เรียบร้อยสแกนแล้ว
จอดด่วนอีกแล้ว อ่ะถอยถอยทางนั้น
เอาเลยนะ
ถอยเข้าเลย คุณผู้ชมนะฮะตอนนี้เราก็เจอร้านที่จะกินข้าวแล้วนะครับ
ไม่กินข้าวแล้ว
ขณะนี้เวลาสิบหกนาฬิกานะฮะ ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวกันเลยนะฮะ บางคนก็ ได้กินขนมปังนะฮะบางคนก็ได้กินขนมนะกินข้าวโพด <laughs> นะเนื่องด้วยภารกิจตั้งแต่นะหกโมงเช้านะไม่มีเวลาเลยจริงๆเนาะนะครับ นะคือจริงๆแล้วทาง ศูนย์พักพิงนะเขาก็ นะให้เรานะอยู่ทานข้าวก่อนนะแต่แรงนะคนขับเหนื่อย
ตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย
ตามไป
เป็นไงชาบูใกล้ฉัน
ไม่ไกลเลย
ไม่อยู่ใกล้เลยจะบูใกล้มาก ตาลายไปเลยว่ะตาจับหาหลานพอเห็นเลยตาลายแล้ว หิวตาลายแล้วครับผม
ป้าให้เอาแกงหน่อไม้ ดูไหน
อยู่หลังรถมืดมั้ง
ไม่
ห้อยอยู่หลังรถใครห้อยเห็นห้อยอยู่
ไม่ใช่อยู่ในรถนี้ด้วยสองถุง
ดูดิ
มันมีทั้งหมดสี่ถุง
ดูดิ
มีสี่ถุง อันนี้ก็เป็นแกงหน่อไม้นะฮะที่ศูนย์พักพิงจุดที่สองให้มานะฮะคุณผู้ชม <laughs> นะฮะก็น่าจะอร่อยนะฮะพอได้กลิ่นตอนที่เขาตักมาใหม่ๆเนี่ยหอมมากนะฮะ
ต้องถามผมเนี่ยอร่อยไม่อร่อย
เมนูพิเศษแกงหน่อไม้จากศูนย์พักพิง
ขอถ้วยขอถ้วย ขอขอถ้วยทำมาหน่อย
ผมกินไปครึ่งนึงแล้ว
ขอถ้วยทำ
ไก่ย่างนะฮะ สูตรบ้านแคน ลืมไม่ลงสาม <laughs> เออไปด้วยไปด้วยเครื่องในเครื่องในไส้ย่างแซ่บ แอนจำเหตุการณ์ตอนซื้อทุเรียนได้ไหม นั่นแหละของแท้เลยข่าวออกแล้ว อืม <laughs> ตุ้มตุ้ม <laughs> ไอ้มืดก็บอกว่าอะไรไอ้มืดหลอกว่าอะไรมืดหลอกว่า
ปลาลอง
ฟ้าหลอง
ปลาลอง
เออหลังจากนั้นพอออกมาปุ๊บเปิดดูข่าวใช่เลยครับ จะจะ
อันนี้แล้ว เขาไปนี่กัน
ป้าเป็นไงครับแกงหน่อไม้ศูนย์พักพิงรสชาติเป็นยังไง
คุณเปล่าต้ม แต่นัวแซ่บอร่อย
อืม
แต่จะมีแบบ
หวานหวานเนี่ยของกินเล็กน้อย
หาชอบผมนิดๆจะได้อยู่
แต่กินไม่แกงมาใหม่หวานหวาน มันบังสนุก นี่นี่ตรงนี้
งั้นก็
อ่ะนะกินแซ่บกันนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวก็จะ เดินทางต่อแล้วนะฮะขอบคุณที่รับชมนะครับผมสวัสดีครับ
พี่ พี่กับมืดก็กลับ กลับบ้านเลย ไหวไม่ไหวพี่กลับสว่างเลย